ข้อนี้นะฮะข้อที่6นะครับเขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้นะครับโดยเลขสำคัญทีนี้นะครับการหานะครับเลขสำคัญเนี่ยคุณจะต้องรู้2อย่างแค่นั้นเองนะครับให้จำไว้นะครับ ช่องเรานะครับจะไม่นิยมให้คุณจำนะครับการจำเนี่ยมันไม่ใช่การเรียนฟิสิกส์อย่างเข้าใจคุณต้องเรียนอย่างเข้าใจนะบางคนเอาพี่จำไงวะดูนี่ครับนะการจำนะจำเป็นสีมันง่ายนะฮะ เอาบวก และลบกันนะฮะแล้วก็ คูณ แล้วก็ ใช้คอมมานะฮะ ไม่ใช่ตัวโค้ดนะฮะ หารกัน ถ้าบวกลบกันเนี่ยนะครับให้เราผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับจะต้อง นะครับผลลัพธ์ที่ได้ นะจะต้องเท่ากับเอางี้แล้วกันไม่ต้องไปจำนิยามหรอกมันปวดหัวนะฮะ เช่นถ้าเราเจอ 2.4 นะฮะ บวกกันกับ 3.1 อย่างเงี้ย นะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้เราต้องได้เท่าไหร่นะ5จุดแล้วครับ 5.5 นะครับอันนี้มันง่ายนะครับ แต่ถ้าเราเจอ นะครับเช่นถ้าคุณเจอ อย่างนี้ 2.41 บวกกันกับ 2.5 เนี่ยคุณจะต้องตอบเท่าไหร่ นะครับถ้าคุณบวกเนี่ยก็จะได้1ถูกป่ะ1นะครับ1 9อย่างนี้ซึ่งมันผิดนะครับซึ่งวิธีการตอบในการบวกลบกันเนี่ยนะครับคุณจะต้องตอบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะต้องมีเลขสำคัญหลัง ต้องมีจำนวนเลขทศนิยมเท่ากับ ตัวที่มีเลขนัยสำคัญตัวที่น้อยสุดนะครับซึ่งมันมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย2ตัว นะครับซึ่งตัวน้อยสุดมีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นครับคุณจะไปตอบ3ตัวอ้างอิงเหมือนตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอาเลข1ออกครับ ข้อนี้ตอบ 4.9 ธรรมดา นะครับ ทีนี้พอการคูณการหารกันเนี่ย นะครับคุณจะต้องตอบเลขสำคัญตัวที่น้อยสุด อันเนี้ยคุณดูนะวิธีการตอบบวกลบเนี่ยนะครับคุณจะต้องอ้างถึงหลังจุดทศนิยมตามเลขสำคัญ นะซึ่งหลังทศนิยมตอนนี้มีเลขสำคัญกี่ตัว2ตัวซึ่งตอนนี้มี1ตัวต้องตอบผลลัพธ์ที่ได้ต้องมีเลขสำคัญหลังทศนิยมเท่ากับจำนวนตัวที่น้อยสุดซึ่งมีกี่ตัว1ตัวก็คือเลข5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้อง1ตัวด้วย นะไม่ใช่ว่าจะมีเลข1อันนี้มัน2ตัวมันไม่ได้ นะครับ ถ้าคูณหารกันเนี่ยนะครับจะต้องตอบผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับจะต้องมี ค่าเท่ากับเลขสำคัญตัวที่น้อยสุดทั้งหมดนะครับไม่ใช่หลังทศนิยมเช่นถ้าเกิดคุณเจอ 2.1 บวกกันกับ 3.91 อย่างเงี้ย912 อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณบวกออกมาเนี่ยมันก็จะได้2นี้นะครับผมทำหลังนะฮะ ก็0ทด1 6ถูกป่ะ คุณจะได้อย่างนี้ไหมซึ่งไม่ได้ซึ่งคุณจะต้องตอบจำนวนสุดซึ่งมันมีกี่ตัว2ตัวนี่ก็ต้องตอบแค่นี้ซึ่งเราจะต้องลึบนะครับ1กับ2ออกนะครับจะต้องมีค่าเท่ากับตัวนี้ เก็ตไหมฮะ นะไม่ใช่เท่ากับตัวนี้ต้องเท่ากับตัวที่น้อยสุดนะที่สำคัญทั้งหมดน้อยสุด พอที่จะ เข้าใจนะครับ เรามาลุยโจทย์เลยเขาบอกว่า 3.5 2 นะฮะบวกกันกับ 6.832 ลบ 1.2 เนี่ยนะครับ มีค่าเท่าไหร่เห็นไหมเราก็ตั้งนะฮะเอาตัวนี้คือ1 3ลองดูนะ 3.52 นะครับ บวก 6 จุดเลยครับ 832 เราบวกกันก่อนแล้วค่อยไปลบออกนะฮะ ตัวนี้นะครับเราจะได้อะไรเนาะเราจะได้2ครับ ถูกป่ะ2แล้วตัวนี้ก็จะได้เป็น2ลบ3นี่นะครับยืมใช่ไหมฮะก็เป็น12ลบ3นะก็ได้9นะครับตัวนี้ก็เหลือ4นะครับ ตัวนี้เหลือ4เห็นไหม ยืมครับ14นะครับก็จะได้เหลือ6ใช่ไหมใช่ไหม14ลบ8เนี่ยเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ6นะ ตัวนี้ก็เหลือ โทษที เหลือลง มันบวกกันลงไปลบ ยิ้มพริ้มแล้วนะฮะโทษทีครับ เดี๋ยวนี้ผมหลอนแล้วนะฮะขนาดเขาถามว่าบวกกันยังไปลบกันอยู่เนี่ย นะ 6.832 นะตัวนี้ก็จะได้เป็น2 5ตัวนี้ได้8บวก5ได้ ยูฮู8บวก5ได้13ใส่3ทด1ก็จะกลายเป็น นี้ ถูกปะ นะซึ่งการบวกกันจะต้องตอบด้วยการหลังทศนิยมตัวน้อยสุดซึ่งมันมี55เนี่ยก็เป็นคือตัวนี้ถูกปะ นะครับเราจะต้องได้ตามตัวนี้ ก็เอานี้ออก ครับงงตรงไหนทักคอมเมนต์มาเลยนะฮะ ตอบ3ตอบทุก ไม่ได้ตอบ24ชั่วโมงนะตอบไมโครชั่วโมงครับตอบทุกไมโครชั่วโมง นี่คือคำอะไร บุคคลว่าคำถามคำตอบคำน้อง เดี๋ยวมันมีเลข1ด้วยนะฮะ นะครับก็10จุดเลย35นะครับ ทีนี้คุณก็ไปลบ 1.2 ออกนะฮะคุณก็จะได้ว่า 10.35 ลบ 1.2 ครับเราก็จะได้5 1อันนี้ก็ยืมใช่ไหมฮะก็เป็น9นะครับ ซึ่งก็ต้องตามตัวน้อยสุดก็ต้องเป็น ได้เป็นอะไรครับ9จุดเลย 9.2 นะก็ปัดเอา นะครับก็ปัดได้ นะตอบ 9.2 ครับข้อนี้ ข้อ2ครับก็บอกว่านะการคูณกันใช่ไหมก็คือเอา 0.5 คูณ 3.52 นะครับซึ่งการคูณกันจะต้องได้ตัวน้อยสุดแล้วก็คูณเลยนะฮะ คุณไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยให้คุณเอาเครื่องคิดเลขเข้าห้องได้ ดังนั้น การคูณเลขเนี่ย มันง่ายอยู่แล้วแหละก็กดเครื่องคิดเลขเลยนะฮะ2นะฮะให้รู้หลักการแค่นั้นแหละว่าต้องตอบอิงตัวไหน นะครับไม่ใช่ว่าอิงอะไรว่าไม่รู้นะอันนี้ต้องรู้นะฮะ เราจะได้ออกมาก็คือเท่ากับ 1.76 นะครับซึ่งวิธีการตอบต้องตอบ ตามเลขสำคัญตัวน้อยสุดซึ่งก็คือได้ อะไรครับ1จุดอะไรครับ คือตัวนี้มีทั้งหมดกี่ตัว3ตัวตัวนี้มีทั้งหมดกี่ตัว1ตัวครับ ดังนั้นคุณก็แค่ตอบอะไรครับ 1.76 ก็ต้องตอบ2นะถ้าเอาให้ละเอียดนี้ตอบ2นะเพราะว่าต้องตอบตามที่น้อยสุด ต่อไปตัวนี้นะครับเราจะได้เป็นถ้าเราย้ายไปเนี่ยนะฮะก็จะกลายเป็นพวกอันนี้สัญญากรวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะไฟขึ้นไปก็เป็น10กำลัง12นะครับ ซึ่ง10กำลังไอ10กำลังต่างๆเนี่ยไม่จัดเป็นเลขนัยสำคัญเพราะฉะนั้น 5.320 นะครับ 5.320 เนี่ยนะครับหาร 0.50 เนี่ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ 10.64 แต่เราต้องตอบตัวที่น้อยสุดนะครับก็คือตอบ 11 ครับ ตอบ 11 ในข้อนี้ <coughs> นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ